ไม่อ้วนว่าลูกให้ยายอ้วนเอาให้
ไปละ
ยายเอาให้
นั่นแหละมันสาดอยู่นั่น
ยาย ยายยายเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พ่อได้อยากเลยต้องกูหลาย
เขาเคยเอาให้มันเนาะ
ต้องหันทานแห้งแห้งมันขึ้นมาแบบนี้ท่านข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกันได้
ผมเขาเขาก็ละ
อันไหนลูก
สุกหรือยังยังไม่สุกกำลังเหลืองๆอ่อย
แล้วไม่อ้วนว่าลูกให้ยายอ้วนเอาให้
เอา
ยายเอาให้
นั่นแหละมันสาดอยู่นั่น
ยาย ยายยายเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พ่อได้อยากเลยต้องกูหลาย
เขาเคยเอาให้มันเนาะ
ไอ้เล่น
ๆไป
ไอ้นิ่งไอ้นิ่ง
อืมอืมอืม
ชุบไป
ถามว่าย่าย
ไอ้เล่น
ไป
ไอ้นิ่งไอ้นิ่ง
อืมอืมอืม
ชุบไป
ถามว่าย่าย
มาเอานี่
ไปนะ
เออมันก็ไปสัมผัสได้เหรอ
หวานไป
มาจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่แซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
ๆหมูกระทะจ้ามาเด้อจ้า
เอาไข่ใส่กินนี่ล่ะ
มันอยู่ในลูก
มันสุกไปแล้วลูกของกระ
เหมือนมึงบ่เดี๋ยวมัน
จุกละ
เปิดแท้เปิด
มีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดด้วยค่ะมีเห็ด
มาเอานี่
มีเห็ดด้วยค่ะมี
เนี่ยมาใส่จาน
เออเอาถ้วยมาตันเอาถ้วยมาเตี้ยวนั่นเหมือนเออดี
ละแบ่งเอาย้ำนับไปดูไปเรากัน
ห้องใจมีวันแบบ
ชุบไป
มันก็ทานยังเย็นมันก็ทงมันก็ทานยังเย็นใช่ไหมครับ
กูนั่ง
มาอย่างไรนี่มันหน่อย
มาเอานี่
เอานี่
ไปนะ
ต้องหันทานแห้งแห้งมันขึ้นมาแบบนี้ท่านข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกันได้
เออมันก็ไปสัมผัสได้เหรอ
หวานไป
มาจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่แซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
ๆหมูกระทะจ้ามาเด้อจ้า
ห้องใจมีวันแบบ
ชุบไป
มันก็ทานยังเย็นมันก็ทงมันก็ทานยังเย็นใช่ไหมครับ
เออมันก็ไปสัมผัสได้เหรอ
หวานไป
มาจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่แซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
ๆหมูกระทะจ้ามาเด้อจ้า
เอาไข่ใส่กินนี่ล่ะ
มันอยู่ในลูก
มันสุกไปแล้วลูกของกระ
เหมือนมึงบ่เดี๋ยวมัน
จุกละ
เปิดแท้เปิด
มีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดด้วยค่ะมีเห็ด
เออมันก็ไปสัมผัสได้เหรอ
หวานไป
มาจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่แซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
ๆหมูกระทะจ้ามาเด้อจ้า
ผมเขาเขาก็
นั่งลูก
เอาไข่ใส่กินเลยล่ะ
มันอยู่ในถุง
มันสุกไปแล้วลูกของกระ
เหมือนมึงก็เดี๋ยวมัน
สุกละ
เปิดเถอะหนูเปิด
มีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดด้วยค่ะมีเห็ด
เอาไข่ใส่กินเลยล่ะ
มันอยู่ในถุง
มันสุกไปแล้วลูกของกระ
เหมือนมึงก็เดี๋ยวมัน
สุกละ
เปิดเถอะหนูเปิด
มีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดด้วยค่ะมีเห็ด
ผมเขาเขาก็ละต้องหันทานแห้งบ่มีคนมาบัดนี้ทานข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกัน
ไปเลยลูก
หลานสาว มาเฮ้ยยก
น้ำมีอ้วนบ่ลูกให้ยายอ้วนเอาให้ ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยา ยายยาเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พอได้เรื่องกูหลาย
ก็เคยเอาให้มันเนาะ
เออมันก็แวะสักวันด้วยเหรอ
ก็หวานไป
มาจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่ แซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
ๆหมูกระทะจ้ามาเด้อจ้า
น้ำมีอ้วนบ่ลูกให้ยายอ้วนเอาให้ ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยา ยายยาเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พอได้เรื่องกูหลาย
ก็เคยเอาให้มันเนาะ
ไอ้เล่น
ไป
ไอ้นิ่ง
โอ้
ไอ้นิ่ง
ยายล่ะ
อืมอืมอืม
ชุบไป
เป็นกระดาษกล้องกล้องโทรทัศน์ที่สั้นเราครับ เปิดไฟ
แซ่บจ้า
เปิดไฟ
แล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่ มึงมึงแค่มึงกล้องละกล้อง
แบ่งนั่งเอาไข่ใส่กินเลยล่ะ
มันอยู่ในถุง
มันสุกไปแล้วลูกของกระ
เหมือนมึงก็เดี๋ยวมัน
สุกละ
เปิดเถอะหนูเปิด
มีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดด้วยค่ะมีเห็ด
ไอ้เล่น
เห็ดแล้วกิน
ไอ้นิ่ง
ไป
ไอ้นิ่ง
โอ้
ไอ้นิ่ง
ยายล่ะ
อืมอืมอืม
ชุบไป
อ่า
นั่งโตบ่ได้เด้
นั่งสาธิ
มามา
แม่งไปเอาอัน
ครับ
ที่เครื่องเหล่าฝ่ามาไป
แม่เราผู้นางโตตอดหมอดได้
น้ำเขาก็ดูทำนี่นั่นต้องหันทานแห้งบ่มีคนมาบัดนี้ทานข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกัน
นั่งลูก
โอ้ย
น้ำมีอ้วนบ่ลูกให้ยายอ้วนเอาให้
ไปละ
ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยา ยายยาเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พอได้เรื่องกูหลาย
ก็เคยเอาให้มันเนาะน้ำมีอ้วนบ่ลูกให้ยายอ้วนเอาให้
ไปละ
ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยา ยายยาเอาให้บ่เป็น
อยากก็ถอดเขาก็พอได้เรื่องกูหลาย
ก็เคยเอาให้มันเนาะ
ห้องใจมีวันละ
ชุบไป
ว้ายมึงก็ทานยังเย็น มึงก็ทงมึงก็ทานยังเย็น ใช่ไหมครับ
อ่า
นั่งโตบ่ได้เด้
นั่งสาธิ
มามา
แม่งไปเอาอัน
ครับ
ที่เครื่องเหล่าฝ่ามาไป
แม่เราผู้นางโตตอดหมอดได้
เป็นกระดาษกล้องกล้องโทรทัศน์ที่สั้นเราครับ เปิดไฟ
แซ่บจ้า
เปิดไฟ
แล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่ มึงมึงแค่มึงกล้องละกล้อง
แบ่งนั่ง
อันไหนลูก
ชุบไป
สุกหรือยัง ยังไม่สุก กำลังเหลืองเหลืองอ่อยหอย
เครียดเนี่ย ผมเขาเขาเขาละ เป็นกระดาษกล้องกล้องโทรทัศน์ที่สั้นเราครับ ไปเปิดไฟ
แซ่บจ้า
เปิดไฟ
แล้วเพื่อนแล้ว
เปิดแล้วบอก มึงมึงแผ่นกล้องละกล้อง
แบ่งนั่ง
เออมันก็แวะสักวันด้วยเหรอ
หวานไป
มาจ้า มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่ แซ่บแซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
หมูกระทะจ้า มาเด้อจ้า
ผมเขาเขาเขาละ กูนั่ง มาอย่างได้มีให้หน่อย
มาเอา นี่
เอานี่
ไปนะ
ห้องใจมีวันแบบ
ถูกไหม
มันก็ทางยังเย็น มันก็ทงมันก็ทางยังเย็น ใช่ไหมครับ
ต้องหันทานแห้งแห้งบ่มีคนมาแบบนี้ท่านข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกันได้
ผมเขาเขาเขาละ
ไปเลยลูก ไหนลูก
ถูกไป มันก็ท่าน
สุกหรือยัง ยังไม่สุก กำลังเหลืองเหลืองอ่อยหอย
ไหนลูก
ถูกไป มันก็ท่าน
สุกหรือยัง ยังไม่สุก กำลังเหลืองเหลืองอ่อยหอย
เออมันก็แวะสักวันด้วยเหรอ
หวานไป
มาจ้า มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อค่ะเห็นบ่ แซ่บแซ่บ
ใส่สาดสาดว่าไม่
หมูกระทะจ้า มาเด้อจ้าหลานสาว มา เฮ้ย ยก
กูนั่ง
มาอย่างได้มีให้หน่อย
มาเอา นี่
เอานี่
ไปนะ
ต้องหันทานแห้งแห้งบ่มีคนมาแบบนี้ท่านข่อยยันใหม่
ค่ะอ้วนๆก็มีค่ะ
อันกูก็ยางกันได้
หลานสาว มา เฮ้ย ยก
ไหนลูก
ถูกไป มันก็ท่าน
สุกหรือยัง ยังไม่สุก กำลังเหลืองเหลืองอ่อยหอย
น้ำมีอ้วนบ่ลูกให้เมียอ้วนเอาให้
ไปละ
ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยายยายเอาให้บ่เป็น
เนี่ยก็เขาเขาก็พอได้
อยากเลยต้องกูหลาย
เขาเคยเอาให้มันเนาะน้ำมีอ้วนบ่ลูกให้เมียอ้วนเอาให้
ไปละ
ยายเอาให้
แหลมมันสาดอยู่นั่น
ยายยายเอาให้บ่เป็น
เนี่ยก็เขาเขาก็พอได้
อยากเลยต้องกูหลาย
เขาเคยเอาให้มันเนาะ
เป็นกระดาษกล้องกล้องโทรทัศน์ที่สั้นเราครับ ไปเปิดไฟ
แซ่บจ้า
เปิดไฟ
แล้วเพื่อนแล้ว
เปิดแล้วบอก มึงมึงแผ่นกล้องละกล้อง
แบ่งนั่ง
ไปเลยลูก
นั่งโตไม่ได้เด้
นั่งสาธิ
มามา
แบ่งไปเอาอัน
ครับ
ที่เครื่องเราฝ่ามาไป
นั่นเราผู้นางโตได้กอดหมอดได้
เนี่ยมาใส่จาน
เออ เอาถ้วยมาตันเอาถ้วยมาเตี้ยวนี่มั้ง เออเออ
ละแบ่งเอาย้ำนะไปลูกเอาไปเรากัน
เล่น ไอ้นิ่ง
ไป
ไอ้นิ่ง ไอ้นิ่ง
อืมอืมอืม
ชุบไป